อ่าสวัสดีครับทุกท่านครับผม วันนี้นึกอยากกินน้ำยาขนมจีนนะครับตีนไก่นะครับผม พอดีบ้านเสร็จแล้วนะครับของเจ้ามิวนะครับต่อเติมแล้วก็เปลี่ยนหลังคานะครับผมปลวกมันกินนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็เลยไปตลาดนะครับผมไปซื้อตีนไก่นะครับ กะทิหนึ่งกิโลนะครับผม แล้วก็กระชายซอยลูกชิ้นปลากรายด้วยนะครับจะใส่ลงไปด้วยนะครบชุดครบสูตรเลยนะครับวันนี้นะครับ พริกแกงนะครับผมเป็นพริก ไม่ใช่พริกแกงเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมทำเองนะครับอันนี้เป็นพริกทำขนมจีนนะครับผมก็มีสูตรก็ มีหนึ่งหอมนะครับผมจะเน้นหอมหอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับหอมนี่เยอะกว่าเขากระเทียมพริกแล้วก็ตะไคร้ นะครับ เอามาปั่นให้ละเอียดนะครับผมกระชาย ใส่ลงไปนะครับบดให้ละเอียดนะครับส่วนที่เราจะซอยใส่นั้นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้นะ อันนี้ปลาถ้าไอ้ปลาปลานิลจะถูกกว่าเนอะถูกกว่าถ้าเออ
อืม เหมือนกันไหมอ่ะ
ทำ อ่าทำน้ำยาได้นะครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวต้มปลาพอดีพี่มิวมาให้ก่อไฟขึ้นเลยไม่ไม่มีภาคบ่ายแล้วใช่ปะหนูฮะ
สวัสดีครับ หมดแล้ว
อืมก่อไฟพ่อเลยงั้นนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมเอาตีนไก่นะไปเคี่ยวก่อนนะครับผมเคี่ยวให้มันยุ่ย พอดีถ้าเกิด มนุษย์ป้าไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะครับก็จะเอาน้ำตีนไก่ทิ้งนะครับผม อ่าสุกแล้วครับผมปลาเดี๋ยวจะออกให้มันเย็นแล้วก็แกะเอาเนื้อนะครับผมเอามาโขลกให้มันละเอียดน้องพลอยแกะเนื้อปลาได้ไหมอย่างที่แกะวันนั้นนะเออหนูแกะรอให้มันเย็นก่อน
ได้ แต่ต้องรอเย็นก่อน
โอ้โหยุ่ยมาก เป็นปลานิลนะครับ สองตัวตัวละหกสิบตัวใหญ่ไหมน้องพลอย
ตัวใหญ่มาก
อืม
เพราะช่วงนี้
โอ้ยมันสุกตรงนานแล้วหนู
มันถึงเละเลย
เออเนี่ย หนึ่งสองสาม
อือหือ
โอ้ใหญ่ๆครับ สุกต้องนานแล้วแม็กไม่ดูอะหนู ผมเพิ่งเทใส่น้องพลอยแกะใส่นี่แกะใส่หม้อเนื้อปลา อย่าเออใส่ไปเลยเดี๋ยวพ่อไปโขลก
ใส่หม้อนี้เลย
ดูก้างนะหนู ติดก้างติดคอตายพี่ อ่าน้ำยาตีนไก่นะครับนี่โขลกปลานะครับ ปลาเละไปหน่อยนึงเละป่ะน้องพลอย
เละมาก
โอ้โหลืม วันนี้อีกนะครับผมเนื้อปลา ร้อนหนูใช้ช้อนเอาอ่านี่จะเคี่ยว พริกแกงก่อนนะครับ แล้วก็หัวกะทินะครับผม เอาให้เหลืองครับผม ใช้ซึ้งเลยนะครับได้ทั้งนึ่งได้ทั้งทำน้ำยานะครับผมหม้อใหญ่มันไม่มีแล้วครับ ก็เลยใช้ซึ้งนะ เหลืองแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไก่มาเคี่ยวนะครับให้มันยุ่ยนะครับผม พร้อมกับปรุงรสได้เลยนะครับ
ลืมดูพลาสติกว่าไอ้เตาเล็ก รอไฟไก่
นี่ครับไก่ต้มแล้วนะครับผม ก็จะออกมาในแนวนี้นะครับ เนี่ย อืมดูแม่พลอยดูแม่พลอย เดี๋ยวแม่ผัวด่า <laughs> หนูต้องไต้ก้างออกให้หมดเลย แม่ก็ยิ่งไม่ค่อยมีฟันอยู่พลุบ
พริกแกงบ้านเราเนี่ยนะ
เอ้ยพี่แกงพ่อทำเองพ่อไม่ซื้อตลาด
พ่อทำเองด้วย
เออพี่แกงอ่ะนะพี่แกงหนูก็ทำเองหนูไม่เอาไปแกงเอาวันนั้นน่ะแกงป่านะ
อืมหนูก็ไม่รู้
ไม่ต้องไปซื้อลูก มันเปรี้ยว ตำไม่ถึงขืน ตลาดอ่ะ มีบางเจ้าน้อยเจ้าที่จะทำอร่อยนี่ครับโขกละเอียดแล้วนะครับ เคี่ยวให้ไก่ยุ่ยเนาะแล้วก็โอเค เดี๋ยวปรุงรส รสดีครับผม โอ้โหตามสูตรครับ ส่วนอันนี้แป้งหวานครับ เขาบอกกินมากไม่ดี นี่ครับผมลูกชิ้นปลากายครับ อือหือ รอให้มันสุกพองก่อนนะครับผม
หาหัวหมู
ขั้นตอนสุดท้ายขาดไม่ได้กระชายซอยนะครับผม ใส่สุดท้ายนะครับผม ปรุงรสเรียบร้อยนะครับ อือหือเรียบร้อยนะครับ น้ำยาตีนไก่
น้ำยาเสร็จแล้ว
อือหือไหนเธอตัก
น้ำยาตีนไก่
ยุ่ยแล้วผมต้มต้มมาน้ำทิ้งด้วยนะ
เออมันสีนี้มันดำแล้ว
มาครับผมกินด้วยกันวันนี้ไม่มีผักแอมนะครับผม พริกก็ไม่ได้คั่วแอมนะปกติจะมีถั่วซอยอะไรซอยอย่างเงี้ยนะผักนะครับผมแล้วก็พริก พริกแห้งคั่วน้ำมันสักหน่อยหนึ่งนะครับเอามาบีใส่นะครับ